ถุงเท่าไหร่นะพี่
ถุงละหกสิบบาทจ้าถุงละโลจ้าอ่อนต้นน้ำเปลี่ยนหัวซองแขนเมื่อนี่เด้อจ้า
หกสิบบาท
ของตอดไปวัดไปว่าจังหันจังเพ่งก็ได้ทอดก็ได้ปิ้งก็ได้มกก็ได้ปักหัวฟักลาบแกงส้มไม่สมไม่แซ่บ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ผู้ทุกคนครับมื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้า อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม บ่ได้มา หลายเดือนเติบอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเลาะเบิงว่าช่วงนี้สิมีสินค้าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเนาะแม่เรากำลังย่างไก่เลย พี่น้อง ปลาพันปลา ปลา ย่างเขาไปเบิ่งข้างในก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยคอยนักอยู่
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับคนกับส่งคึกคักอยู่ครับเสาร์นี้ ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ นะ ลองเบิ่งบรรยากาศด้วยล่ะ บรรยากาศ คึกคักนาเดินมากครับผม พาพี่พาน้องมาเลาะเบิง ตลาดเพิ่นสีอ้อม ที่ว่าการเป็นวงกลมเด้อพี่น้องเด้อใหญ่ ตลาดใหญ่ ว้า นะ เบิ่งที่ล่ะ แม่เรา แม่มาเดินผักกาดอีหยังขึ้นใหญ่แท้ ผักกาดหินใหญ่ ปลูกตะดนจนวันได้ขายหรอของแม่เรา พอบักทั่วพุ่นนะ มันก่อนเถอะมันลงลีนี่แม่
ลงตอนลง
ลงตอนลงลีเฮานี่นะครับเด้อปลาไหลปลาคอหน่อยพอดีขนาด ทางผมบักหอยถุงจักบาทครับบักหอยเฮา ถุงละยี่สิบบาทนะครับเนื้อน้อยๆแต่ว่าเต็มโอ้บ่น้อยเด้อหน่วยบักใหญ่ นาเต็มขนาดเด้อครับเศร้าบาท แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา อันนี้แห้งพร้อมกินเลยบาทนี่ครัวให้เรียบร้อย
ตั๊กแตน
ธรรมชาติบ่ครับนี่เฮ้ยเลี้ยง
ค่ะของธรรมชาติ
ที่ที่มันกินต้นผือน่ะบ่ตั๊กแตนอันนี้
ตั๊กแตนเก็บน้ำสางเขา
โอ้ ตะกี้ผมตอนนั้นเคยไปไต่มันคือยังมันกินน้ำต้นกกต้นผือนะตั๊กแตนหน่อยๆจังซี่ โอ้ครับ เก็บรักษาเขาตัวหน่อยกูนี่อีกเนาะเพิ่นว่า ตั๊กแตนธรรมชาติพี่น้อง ตั๊กแตนบ้านเฮา นะ เบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยคนหลายเด้อครับมื้อนี้ คึกคักขนาด หาหน่อย นะ บรรยากาศ คนหลายเด้อครับเด้อเช้านี่บรรยากาศมันดี แห้งละบานทาง
เพิ่นก็ตัดหัวตัดขางออกเรียบร้อย
จักบาทละแม่คือเฮ็ดดีแท้ปลาแห้งโอ้ปลาเข็งน้อยปลาคอน้อย
หมูหมกหน่อไม้
ถ้าสิเอาแบบสดก็มีปลาลงดีอันนี้อันพวกนี้แม่เฮ็ดถุงเท่าไหร่นี่ครับ
อันนี้ถุงสามสิบอันนี้ห้าสิบ
โอ้ปลาเข็งสามสิบปลาคอห้าสิบ ปลาขอนปลาลงลีเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อน
มันขอนแล้วเนาะตอนนี้บ่มีลงลีแล้ว ผักกะแยงกะเจี๊ยบน้ำไห้น้ำนา นี่ล่ะพี่น้องแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา
หอยหน้านี่
ช่วงนี้ก็สิแม่นแนวนี้ล่ะครับแนวอยู่แนวกินเอ้ย
คนกำลังมาหลายเนาะคึกคัก
แม่นครับ โอ้แต่ว่าคือมีเสียงนักร้องเนาะข้างในพุ่นนะ ถึงแล้วพี่น้องโอ้ย คนหุ่มเลย
ห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้ไม่ละห้าสิบหนึ่งนะครับเด้อ อันแบบนี้เดี๋ยวครับจักบาท
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทคือกัน
จะได้บ่แม่
เออแล้วขายบ่แพงนะ ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังก็คือหนูตัวนี้ดอกยางเสือจ้ะ
ดอกหญ้าหางเสือด้ามยาวมีแนวหอยพร้อมเป็นตะขออย่างดี ห้าสิบบาทพี่น้องเลย
ได้ละห้าสิบบาทถูกมาก
โอ้ยเพลงอยู่ทางในผมไปโหลดปะเฮา
เจ็บคอ
บ่นั่นดอก
เสียอาศัยเสียงประกาศนะครับ
เงินเบิดอันเอาเงินมา เกือบได้จ่ายกูสิบบาทเด้อ
เบิ่งติแนวอยู่แนวกินกินซ่อนขัวกินนู่นกองละเศร้าหัวหอยก็มีพี่น้องเด้อ ดอกแค่ก็มีอันนี้อีหยังก็ฮึ ดอกแค่คือกัน แต่ว่าเพิ่นเป็นสีจังซี่เนาะครับเนาะ พี่น้องอยู่แนวกินบ้านเฮา อ้าย โอ้ยคึกคักหลาย ผักมีสีไหวช่วยนะ
คักขนาดเลย
ผักนาว ส้มผักเสียน คนหลายครับเด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์นี้คนหลายแห้ง เนาะ ผักกันแยงเราอ้าผักกันแยงกำจักไหวล่ะ กำละสิบบาท ผักกันแยงหน้าเฮากำละสิบบาท แม่น พูดนะ
ก้อย
ก้อยก็มีข้าวเม่าบักแตงทางบุญเขาไปซอยบุญสิเป็นเขียงเนื้อเขียงหมูเด้อพี่น้องเด้อ แนวอยู่แนวกินผักพูดนะ ไปเข้าไปทางในมันเฮา พี่น้องไปเฮา ย่างต่อเลยครับผม
เบิ่งเด้อมันจืดเด้อ
โอ้มันสีอ้อมไปทางพุ่นนะครับ แต่ว่าเฮาสิไปทางพี่ก่อน โอ้คนหลายเด้อครับเด้อนัดเนี่ย มาพออีกแล้วเห็ดใหญ่เห็ดงามสามกะตาสี่ตะกาเลยมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อ จักบาทแล้วครับมื้อนี้ ลอยคือเก่าเด้อครับเด้อ โอ้ย ปวดโอ้ยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนั่งตามสบายเลยโอ้แต่ว่าพุ่นไหม ทางในพุ่นขาว งามอีหลีเด้อครับเด้อ ปลูกเองขายเองคือเก่าของเรา เขามงเขาเมา นะ แม่เราอย่างก็ได้เป๊กละบานทางนั้น <laughs> เป๊กแก่ไอก่อน เขาเมา ใส่กอคือเก่าแหนมเขาล้ามของเรานะครับ เขาเมาเหล้าเขาเมาเขาก็คอข้องเหล้าใส่กอกมัมแหนมมีบัดบักพริกเขาขัว นี่นะพี่น้องแนวอยู่แนวกินบักทงบักทั่ว เฮ้ยคือคักสุดๆเลยครับมื้อนี้ ดูนะเบียร์ผัก โอ้ย สมพักเสียนนี่แม่เรา แม่เฮ็ดถุงจักบาทนี่ครับสมพักเสียนถุงละสิบบาทเด้อครับเด้อคุณแม่เราว้าย มันก็ปนกบมึงเด้นี่เข้ากันปันหยังเด้อครับเด้อ สมพักเสียนสุด ทางพุ่น คือเก่า นับบ่ทันคือเก่า เท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้ ร้อยเศร้าเด้อครับเด้อโอ้พุ่นๆอยู่ข้างกันละมั่งไปแล้ว <laughs> ตัวละร้อยเศร้าไอ้ร้อยตัวต่อร้อยเศร้าเด้อครับเด้อโอ้ย
ร้อยเศร้า
เฮ้ยโอ้ห่าวขนาด <laughs>
ตายแล้วออกเมื่อแล้ว
ดูนะพี่น้อง
ร้อยร้อยยี่สิบบาทคือเก่าครับ
กักขนาดเลยพูดอ่ะ เฮ้ยเรากำลังเลือกเลยมันสดมันห่าวไร
โอ้ยเต็มรถเต็มลง ตายแล้วบ่ได้นับแนวนี้
พี่น้องเอาไปทางในบุญยังคือคักครับผม
ว่าตั้งคือว่าน่ะหากระสอบ
เออพี่น้องเฮา ย่างต่อครับ เดินทางต่อโอ้คำว่าไต่โฮมคำสาเนี่ยสิเป็นผักเด้อครับหลาย นี่นะ ผักมีสี่ใบหลายครับส่วนนะ คนคน พาพี่น้องเลาะเบิ่ง ปลา เออผุด บักใหญ่หนึ่งเราคั่วให้พร้อม ปลาอีหยังเนาะ
ปลาจีน
ปลาจีนบ่เนาะอ๋อปลาจีนเนาะพี่น้องเด้อเราคั่วให้พร้อมลูกค้าเราพุ่นเนาะ ว่าเราขายฟอยขายฟอย คนหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ย่างไปนำกันเรื่อยๆนี่ละเฮาก็ได้ จักสิเอาซอยใดจังใด นะ โอ้ย แม่เราขายเบี้ยผักพันผักอื
ไอ้เนี่ยแถมมามา
ม
โอ้ยยายให้แถมหลายแล้วนี่
โอ้
<laughs>
อีหลี
ในอันแดงๆนี่ในผักหยังแม่
ผักชีหอมใหญ่
โอ้ผักซี่หอมใหญ่ บักอือ บักแตงผักซี่ข้าวโพดก็มี นะเรานั่งขายในผักเบี้ยผักครับนะ อืม แหน่พูดนะ คนแห่งหลายเลยครับเด้อทั้งหลัง
ทอดมา
นี่แน่พี่น้อง คนหลายอีหลีครับซอยนี่ แต่ว่าบางเทื่อเขาก็เข้าไปบ่ได้ก็บ่ได้ถามแม่ค้าให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็หลายนะเฮาก็เกรงใจแม่ค้าแน่หม่องไหนเขาได้ก็เข้าไปถามไปสอให้พี่ให้น้อง ได้ฮู้ได้เห็นราคาเนาะพี่น้องเนาะนะ เรื่องที่ล่ะ บรรยากาศ ไปเฮา ย่างต่อจังหน่อยหนึ่ง เป็นหยังละบาททางนี่ เสื้อผ้าเสื้อกระแลงผู้เฒ่าตัวละห้าสิบบาท เอา โอ้คนหุ่มอีหลีเลยพี่น้องเด้อ ผักกับเคียงเนื้อเคียงหมูนี่ล่ะคักขนาด เออเนี่ยพี่น้อง มอเตอร์ไซค์พ่วงคันนี่มีทุกอย่างเลยครับเด้อ ขิงข่าบักบวบมีปูดองบักพริกบักเขือ นี่ทุกอย่าง แม่เราขาย ปูดองก็มีหน่อไม้ต้มแก้วขิงข่ามีเบิด มาขั้นนี่มีครบทุกอย่าง อันนี้แม่นหยังสันแม่นี่ปลาดุก โอ้ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละแปดสิบบาทนะครับเด้อโอ้ข้างล่างก็มี เบี้ยผักก็มีพร้อม ข้างล่างถุงละสี่สิบบาทมีทุกอย่าง กล้วยพุ่นนะป๊าด กล้วยแห่งหวีละสิบบาท หวีละสิบบาทสิบบาทเศร้าบาท ผมซ่อนลายพี่น้องเอ้ย เห็นไหม อยู่แนวกิน
ถังใหญ่ใส่น้ำมีถังหน่อยถังใหญ่
ผัก
เบอร์สิบห้าเบอร์สิบแปด
นี่พี่น้อง
ถังสี่เหลี่ยมมีฝาปิด ตะกร้าใส่ผ้า กระทุ่มกะมีมาจำหน่ายให้พี่ให้น้องตรงเข้ามาตามกระแสเสียง
เมียนหยังละบาดเนี่ย
บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ๋อ
ตะแกรง
นี่หยังนั่นน่ะป๊าดมันบานนั่นจักบาทนะครับเศร้าบาทจานบักใหญ่หนึ่งดอกมันบาน อืมเห็ดฟาง
เลือกน้ำกระติกน้
จานละเศร้าบาทมันบานนะแต่ว่าอันอันน้อยนี่บ่ได้ถามเรา
ก๋วยเตี๋ยว
เราค้าขายอยู่ ครับพี่น้อง
เก้าบาทครับพี่น้องปิ้งป่นเนาะ
เอ้ย แม่นดอกบานๆ
แซ่บ
และอย่างอื่นอีกมากมาย
ไปเฮา
พี่น้องได้ยินได้ฟังครับ
คนกำลังมาหลายขนาดเลย เห็นไหมพี่น้อง คนหลายขนาดเลยครับเด้อหมูขายดีเนื้อขายดี ผักคุณนะ โอ้ย คน คึกคักขนาดครับ ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นครับผมป้าด บรรยากาศ
แซ่บปลามันปลามันมันปลาแดงปลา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 ใส่หม้อมามาไม่มาเลยจ้าใส่หม้อมาแล้วก็มาลวด
โอ้
มาแต่ตีสามมาวัดพุ่นกับพุ่นกับตีหาพอดีพอดี
โดดลงจากเรือแล้วก็โดดขึ้นมอเตอร์ไซค์โดดขึ้นรถมาเลย
มาเลยครับฮอดทันทีท่านใด
ถุงเท่าไหร่นะพี่
ถุงละหกสิบบาทจ้าถุงละโลจ้าอ่อนต้อนน้ำเปลี่ยนหัวซองแขนเมื่อนี่เด้อจ้าเออเป็นของฝากของตอดไปวัดไปว่าจังหันจังเพ่งก็ได้ทอดก็ได้ปิ้งก็ได้มกก็ได้ปักหัวฟักลาบแกงส้มไม่สมแมงแซ่บตัว
หกสิบบาท
อ่าปลาตัวนี้มันเป็นปลาน้ำใหญ่ปลาน้ำกว้างปลาน้ำเดือดมันบ่ข้าวบ่กุยคือปลาหอยปลาหนองนี่ปลาเกลือนเด้อจ้าปลาเกลือนสดๆนะจ้าอืมแซ่บแซ่บ หกสิบบาทจ้า อืมก็ตอนนี้แป้นหัวซองแขนฝากผู้เฒ่าผู้เป็นของฝากของตอนก็ได้ ปลาตัวนี้ดีเด้อจ้า กินแล้วมันแข็งตัว เออเออ ปลาเกลือนเด้อจ้าปลาเกลือน
คักขนาด ปลาหางแดงบ่เพิ่นเดินเข้าไปยังพี่
ปลาหางแดงครับนี่ไปทางสกลนครนครพนมเพิ่นเดินมาปลาเวียนไฟ
ถุงนี่เราเราเอาเกล็ดออกให้เรียบร้อย
มันมันปลดจากม่อง
ปลดจากว่องเกล็ด
ปลดจากม่องมันก็ธรรมดาละเออปลามันก็มีการต่อสู้กับม่องแน่มันก็เก็ดมันก็ออกออกเป็นบางตัวดอกเก็ดก็ได้บ่กินเก็ดดอก
รูดเกล็ดให้เลย
เออหกสิบบาทจ้า เก็ดออกก็ดีเสียดายเก็ดสันบอกปลาก็บ่กินเก็ดบ้านนอนเนื้อนอนหัวก็ได้บาทก็ได้เฮือนพุ่นละเอาควายพร้อมกันนี่ แม่เอาไปตากกันแพ้พร้อมนะแม่เนาะปลาเกลือนเด้อจ้าปลาเกลือน ถุงละ ถุงละหกสิบบาทจ้าสั่งขีดแล้วโอ้สั่งกิโลเออเออ ปลาเกลือนนะจ้า เอาแม่ผมลงมาตอนนี้เป็นหัวซองไอ้แขนเมื่อนะเป็นของฝากของตอนก็ได้ เออหกสิบบาทเท่านั้นครับ หกสิบบาทหกสิบบาท โอ้ยรัฐบาลก็ซอยครึ่งหนึ่งตัวพอ โอ้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้บ่ผิดเด้อปลามันตายแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ไปหอดห้อยเกลือปิ้งเราจะปิ้งไรตัวปิ้งยักษ์สี่ตัวก็พอ
กักกระดาษครับผม พ่อค้าขายปลาสุดยอดเลย <laughs> เปล่าย่างต่อพี่น้อง ย่างไปเบิ่งน้ำกันคุณน่ะ คุณไปทางคุณ นะครับโอ้ นี่นะพี่น้องโอ้โห คนหลายคักเด้อครับเด้อ อ้า คนก็หลายแท้ <laughs> คนหลายเนาะใหญ่เนาะโอ้ โพดโพ เบียดเสียดกันไปครับคนหลายขนาดเลย ปูดองถุงละสิบบาท นี่ปูดองเรียบร้อยแล้วถุงจักบาทครับแบบนี้ ถุงละยี่สิบบาทเด้อครับเด้อปูหน้าบ้านเฮาแล้วดองให้เรียบร้อยแล้ว ถุงละยี่สิบพี่ถุงใหญ่ห้าสิบบาทเออมีแต่ตัวงามๆดองเรียบร้อยพร้อมไปใส่ตำมะฮอกมะคุงได้เลย นี่แหละครับ ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นครับผมบรรยากาศคึกคักหลายมื้อนี้ ข้างหน้าพุ่นนะ เฮ้ย เด้อ เออแม่จานจักบาทครับแบบนี้
จานละห้าสิบ
มือมันสิสุกแล้วบ่นี้ <laughs> ค้างย่างไฟนะพี่น้องหอมๆขันนอกไปตากแดดมันก็บ่มีแดดช่วงนี้
แล้วปลาอยาก แดดบ่มีเด่น
แดดบ่มีอันนี้เราค้างไฟหอมๆจนสิสุกเลยเด้อเนี่ยจานละห้าสิบบาทนี่เลยพุ่นนะ
จานใหญ่จังร้อย
แล้วกำลังปอกมักสตอให้พร้อม
บ่แม่นกฐินบ่
<laughs> บ่พูด
กฐินใต้
เป็นจังไดเฮ็ดบดเฮ็ดกระด้าง
อืม
เฮ็ดบด เฮ็ดบดก็มีเฮ็ดกระด้างก็มี อ่าผุดหมุนอยู่ในกระตาเราผุนกิ๊บโปม <laughs> กิ๊บโปม หมุนอยู่ในตะกร้าแม่แล้ว คือกิ๊บโปมเรียกว่าหิวเซ่แล้วกันว่าตลาดนัดแนวนี้แล้วพี่น้องบ้านเฮามันบ่อึดแนวอยู่แนวกินครับ
เอาอย่างน่ะ
นะ ตัว
อันนี้ยี่สิบนี่ห้าสิบ
ยาวไปทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดอีหลีเด้อครับเด้อตลาดนัดบ้านเฮาคึกคักหลาย ครับนี่พาพี่พาน้องมาเลาะ ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผมคนหลายบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ละพี่น้อง ตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นครับ